เอาอุกอั่งเอาอุกอุกอั่งเอาอุกอั่งเอาอุกอุกอั่งเอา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 อุกอั่งเอา
โอ้ยตอนหนุกเลย
รักโพนทอง
สวัสดีครับผมมาพอกันแล้วครับผมมาพบกันอย่างนะครับกับช่องพระทอง Official ครับผมนะครับ พอไกลกับตรงนี้ช่องรับพระทอง Official นั่นครับผมแล้วก็สำบายดีพี่น้องสปปลาวนะครับด้วยที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้กำลังใจกันนะครับส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับผมขอบคุณหลายๆครับนะครับสำหรับพระทองกับแต่งเพลงร้องเพลงนะครับและเฮ็ด reaction เพลงครับผมนะครับมื้อนี้การเสียเวลาครับผมมาเป็นการเสียเวลาเข้าเพลงกันเลยครับนะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับทางไอ้ช่องไอ้ Mario joke นะครับเนาะ Mario joke นะครับเพิ่นปล่อยเพลงออกมานะครับไปสองมือแล้วนะครับผมเฮ็ดตามหลังนิดนึงนะครับผมนะครับ เพลงชื่อว่าอุกอั่งเอ้าบ่มีเงินใช้ว่าซั่นครับ Mario joke ครับผมโอ้ยเพลงคนนี้ครับ ทุกคนคงรู้จักกันดีครับ Mario joke คือดังมาจากแม่ใส่ล้างจานนะครับเนาะดังเมื่อเพลงดังของเพิ่นเลยนะครับวันนี้เพิ่นก็ปล่อยเพลงใหม่เข้ามาครับผมนะครับยอดวิวกำลังแบบกระเตื้องกันมากเลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าสไตล์เพลงทำนองเพลงนะครับบรรยากาศเพลงเป็นไง MV ภาพรวมเป็นไงนะครับมวลบอลสไตล์เพลงเป็นไงแต่ว่าจะโจ๊ะแน่นอนครับผมนะครับโอกาสเวลาไปชมนะครับผมครับ อุกอั่งเอ้าผมมีเงินใส่ครับผม Mario joke ครับเชิญครับนะครับ โอ้แค่ดนตรีนะครับ <laughs> เอา ยอดเอา <laughs> วันนี้คือ MV สไตล์แบบตลกมากนะครับ วันนี้ขออนุญาตเราเพลง reaction นะครับผมนะครับต้อง Mario joke เนาะให้เครดิตเพื่อนนะครับผม เตะต้นกล้วย
โควิดเป็นพิษชีวิตติดลบ
เก็บค่า โอ้
หมู่ฝูงเลิกคบ
เป็นหน้าตลกดีนะไอ้นี่เลย
ย้อนบ่มีเงิน อีแม่ก็เอิ้นไตแต่ล่างถวยซื้อหวยกับผิดเพียจิตเป็นตานายนัดผู้สาวไว้ว่าสิเลี้ยงบุฟเฟ่วันเกิดทั้งทีบัดบ่มีเงินเปต้องกลับมานั่งกล่อมใจโอละเฮถือผู้สาวเพิ่นเท
ยำมวยกินแล้ว เปิดทางยางมัน
โอ้ยจังแม่นอุกอั่ง
วันนี้สไตล์แบบเพลงตลกเนาะนะครับ
อุกอั่งเอาอุกอั่งเอาอุกอุกอั่งเอาอุกอั่งเอาอุกอุกอั่งเอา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 อุกอั่งเอาอุกอุกอั่งเอาอุกอั่งเอาอุกอุกอั่งเอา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 เครียดให้ผู้สาวอยากสิเมาจากโบกหาเหล้าขาวมากระดกเพิ่นก็บ่ให้ข่อยเซ็นสูนให้แม่ค้ากะป่านนั่นคือบ่เห็นแก่หัวอกคนเซ็น
โอ้ยตอนหนุกเลยของเขาอูเอา โอ้เพลงนี้รู้สึกว่าผมถึงหัวตลอดเลย
ผู้บ่มีเงินจ่าย หัวอกคนทุกข์คนยากยามลำบากบ่ซอยเห็นใจ
โทษด้วยครับผมมาหนาเพิ่นแบบไอ้เพิ่นแบบตลกดีเนาะไอ้ Mario joke
ยามมีข่อยกะสิจ่ายแต่ตอนนี้ยังบ่ทันมีขายเขาเฮาจังว่ากันแค่ 3,000 ข่อยกะรันตีศาสนาข่อยกะบ่มีข่อยเป็นหนี้เคยได้เงินบ่
เพิ่นมาหนาสิมาสายแบบสไตล์แบบเฮ็ดหน้าตลกแบบเพลงตลกเนาะ
ให้กินฟรีสานอ ข่อยกำลังอุกอั่ง อุกอั่งเอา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 เอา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 
โอ้ย
เอาเอาเอาอุกอั่ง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 เอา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 
อันนี้ผู้เรียบเรียงอาจารย์ผู้เรียบเรียงไหนเป็นอาจารย์จินนี่ผู้ไทยครับจังหวัดสไตล์ดนตรีแบบนี้เนาะนะครับฟังแบบแม่นเลยครับนะครับ อาจารย์แบบ โจโจ้สักหน่อยนะครับ มวนนะครับเพิ่งเห็นเต้น
เครียดให้ผู้สาวอยากสิเมาจากโบกหาเหล้าขาวมากระดกเพิ่นก็บ่ให้คอยเซ็นสูนให้แม่ค้ากะปานนั่นคือบ่เห็นแก่หัวอกคนเซ็น ผู้บ่มีเงินจ่าย หัวอกคนทุกคนยากยามลำบากโปรดซอยเห็นใจยามมีคอยกะสิจ่ายแต่ตอนนี้ยังบ่ทันมีขายเขาเฮาจังว่าแค่3,000คอยกะรันตีศาสนาคอยกะบ่มีคอยเป็นหนี้เคยได้เงินบ่
ข่อยเป็นหนี้เคยได้เงินบ่
ข่อยกำลังอุกอั่ง อุกอั่งเอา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 อุกอั่งเอา
ไม่เงี้ยวใส่ขวด อย่าบอกว่าเอามาให้กิน
เอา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  อุกอั่งเอาอุกอั่งเอาอุกอั่งเอา
โอ้ย
เอาอุกอั่งเอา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 
เสร็จในหน้าแล้วมั้ย
เอาเอาเอาอุกอั่งเอาอุกอั่งเอาอุกอั่งเอา
รถตมมา
เอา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 
โอ้ยนะ
เอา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 
เอา โอเคครับผมจบไปแล้วครับกับอุกอั่งเอ้าบ่มีเงินใช้ของไอ้มาริโอโจนะครับผมขอบคุณหลายที่เอามาเรียกครับผมนะครับโอ้ยจังหวะเพลงนี่หายห่วงครับอาจารย์จินีเรียบเรียงให้นะครับจังหวะแบบโป๊ะๆเต้นๆแน่นะครับ MV กับแบบอู้อุกอั่งเอ้าอีหลีครับผม <laughs> โอ้ยหัวตลอดหัวตลอด MV นะครับเนาะนะครับไปติดตามครับไปให้กำลังใจเพิ่นได้ครับผมนะครับ มวนมวนมวนครับจังหวะแบบโจๆเลยนะครับมวนเลยล่ะนะครับผมเต้นใส่รถแห่อย่างแบบสุดยอดเลยนะครับผมนะครับโอเคครับวันนี้สำหรับคุณน้องก็จบลงไปแล้วครับผมนะครับเพลงอย่างที่เป็นเพลงต่อไปนะครับติดตามกันได้กับเพลงกับโอกาสหน้านะครับผมวันนี้ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งยันโจครับผมขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบายครับ <laughs> สวัสดีครับ